สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับเรื่องพีคในมังงะวันพีชในตอนล่าสุดที่เราจะได้เห็นนะว่าในตอนนี้ก็จะได้มีการเปิดเผยมาแล้วนะว่าคนปริศนาเนี่ยที่มาวาโนะนั่นคือเรื่องของเหล่าคนยักษ์ที่นำโดยดอลลี่และก็โบกี้สองคนยักษ์ที่พวกลูฟี่เนี่ยเคยเจอกันมาก่อนซึ่งมันก็จะน่าสนใจเพราะว่าคนยักษ์พวกเขาก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่กับแชงที่เอลบาฟแต่ว่าในตอนนี้พวกเขานั้นกลับมาที่นี่ซึ่งนั่นก็หมายความว่าคนยักษ์ดอลลี่และก็โบกี้เนี่ยพวกเขานั้นตั้งใจมาที่เอเคเพื่อพวกลูฟี่โดยเฉพาะเพราะว่าจากเนื้อหาในตอนล่าสุดมันก็จะมีคำพูดที่ดอลลี่และก็โบกี้บอกนะว่าลูฟี่นั่นคือเทพแห่งดวงอาทิตย์ซึ่งนั่นก็จะเป็นเรื่องราวที่ได้มีการเปิดเผยนะว่าดอลลี่และก็โบกี้ในตอนนี้พวกเขาทั้งคู่นั้นรู้อยู่แล้วนะว่าลูฟี่เนี่ยเขานั้นคือเทพแห่งดวงอาทิตย์นิกะเพราะฉะนั้นก็เลยน่าสนใจนะว่าการมาของดอลลี่และก็โบกี้เนี่ยมันจะมีการเปิดเผยเรื่องราวเพิ่มเติมเกี่ยวกับเทพแห่งดวงอาทิตย์หรือไม่เพราะว่าการที่ดอลลี่และก็โบกี้นั้นมาที่นี่เนี่ยมันก็พอเข้าใจได้นะว่าพวกเขานั้นเป็นพวกพ้องกลุ่มหมวกฟางและแถมเนื้อเรื่องในภาคเอเคสก่อนหน้านี้ก็ได้มีการบอกไว้นะว่าพวกลูฟี่เนี่ยหลังจากนี้พวกเขานั้นจะพาพวกเวก้าพังไปยังเกาะคนยักษ์เอลบาฟหลังจากนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้การมาของดอลลี่และก็โบกี้เนี่ยมันลงล็อกพอดีนะพวกเขามาช่วยเหลือกลุ่มหมวกฟางตามข่าวหนังสือพิมพ์แล้วก็จะเป็นการอุดช่องโหว่ของแผนการในตอนนี้นะว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยในตอนนี้พวกเขานั้นไม่สามารถใช้แผนการเดิมในการหลบหนีได้เพราะฉะนั้นการมาของดอลลี่และก็โบกี้มันก็จะเป็นการมาที่ทำให้กลุ่มหมวกฟางเนี่ยสามารถพาเวก้าพังนั้นหนีได้หลังจากนี้นั่นเองนะฮะ แต่ว่าประเด็นนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนั้นไม่ได้มีแค่นั้นเพราะว่าการที่ดอลลี่และก็โบกี้พวกเขานั้นพูดออกมานะว่าลูฟี่นี่คือเทพดวงอาทิตย์เพราะฉะนั้นเป้าหมายในการมาของพวกเขาเนี่ยมันก็ต้องมีความเกี่ยวข้องกับเทพดวงอาทิตย์นิกะเหมือนกัน เพราะว่าอย่าลืมนะว่าในเรื่องวันพีชเนี่ยมันมีคนที่เฝ้ารอการมาของเทพนิกะเพราะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับเทพนิกะเนี่ยมันมีเรื่องราวที่บอกนะว่าการมาของเขามันจะเป็นการมาเพื่อปลดปล่อยเราผู้คน และที่สำคัญนั่นคือที่เอลบาฟมันคือเรื่องราวที่บอกนะว่าสถานที่แห่งนั้นเนี่ยมันมีเทศกาลในการบูชาดวงอาทิตย์ซึ่งนั้นก็จะเป็นเทศกาลที่น่าสนใจนะว่าการบูชาดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะเป็นการบ่งบอกหรือเปล่านะว่าการบูชาดวงอาทิตย์มันคือการบูชาเทพดวงอาทิตย์นิกะผู้ที่ได้ชื่อว่าเทพดวงอาทิตย์หรือไม่เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็จะหมายความว่าเหล่าคนยักษ์เนี่ยพวกเขานั้นรู้เกี่ยวกับตำนานเทพดวงอาทิตย์นิกะซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะฮะเพราะว่ามันก็จะน่าคิดนะว่าคนยักษ์พวกเขานั้นจะเป็นเหมือนกับชนเผ่าบาคาเนียผู้ที่รู้ตำนานเกี่ยวกับนิกะหรือเปล่า หรือว่าเขานั้นจะเป็นเหมือนกับวาโนะที่รอคอยจอบอยนั้นกลับมาเพราะว่าเขานั้นอยู่ฝ่ายเดียวกับจอบอยแล้วก็เป็นศัตรูรัฐบาลโลกและก็แน่นอนนะว่าในตอนนี้ก็ได้มีการเปิดเผยนะว่าจอยบอยกับเทพดวงอาทิตย์นิกะนั้นเป็นคนเดียวกันเพราะฉะนั้นก็น่าคิดนะว่าการที่คนยักษ์พวกเขานั้นรู้จักเทพดวงอาทิตย์นิกะแล้วก็รีบเดินทางมาที่ เอ เค ทันทีเพื่อช่วยเหลือพวกลูฟี่เนี่ยเรื่องราวพวกนี้ก็น่าจะชัดเจนนะว่าคนยักษ์ดอลลี่และก็โบกี้พวกเขานั้นก็น่าจะเป็นคนที่รอคอยการกลับมาของนิกะเหมือนกัน และเรื่องราวเกี่ยวกับเทพดวงอาทิตย์มันก็อาจจะเป็นการปูเรื่องราวไปสู่เอลบาฟซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเกาะหลังจากนี้ที่พวกลูฟี่เนี่ยจะได้ไปนะฮะ เพราะว่าในตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะว่าเอลบาฟเนี่ยมันจะมีเรื่องราวอะไรบ้างที่พวกลูฟี่เนี่ยจะได้เจอที่นั่นเพราะว่าในตอนนี้เราก็รู้แค่เพียงว่าที่เอลบาฟเนี่ยมันคือเกาะที่อุซบเนี่ยอยากจะไปเป็นเกาะที่สักวันหนึ่งกลุ่มหมวกฟางเนี่ยจะไปที่นั่นแล้วก็ยังเป็นเกาะที่เวก้าพังเนี่ยสามารถใช้ในการหลบซ่อนแล้วก็อยู่ที่นั่นได้ใช่ไหมฮะ แต่ว่าประเด็นสำคัญในภาคเอลบาฟเนี่ยไม่ว่าจะเป็นศัตรูนั้นเป็นใครเรื่องเล่าหลักที่นั่นน่าจะเป็นยังไงแล้วก็กลุ่มหมวกฟางนั้นจะมีบทบาทอะไรที่นั่นเนี่ยจนถึงในตอนนี้แล้วก็ยังไม่รู้เป้าหมายอะไรพวกนี้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นการมาของดอลลี่และก็โบกี้อย่างน้อยนั้นก็ทำให้เราได้รับรู้นะว่าคนยักษ์พวกเขานั้นรู้ถึงการมีอยู่ของเทพดวงอาทิตย์นิกะและการที่เขานั้นมาช่วยเหลือกลุ่มหมวกฟางในปัจจุบันมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่คนยักษ์ดอลลี่และก็โบกี้เนี่ยพวกเขานั้นจะมาเพื่อรับลูฟี่ที่เป็นเทพดวงอาทิตย์เพื่อเดินทางไปยังเอลบาฟหลังจากนี้นั่นเองนะฮะ และการที่ดอลลี่และก็โบกี้สองคนยักษ์ที่ไม่ได้เคลื่อนไหวมาก่อนร้อยปีเนี่ยการที่พวกเขานั้นได้เคลื่อนไหวและก็ได้ปะทะกับรัฐบาลโลกมันก็ชัดเจนแล้วนะว่าพวกเขาเข้ามาช่วยลูฟี่โดยที่ไม่สนใจนะพวกเขาเนี่ยจะเป็นศัตรูของรัฐบาลโลกหรือเปล่า ซึ่งนั่นก็ทำให้เราได้เห็นนะว่าเทพดวงอาทิตย์และก็ลูฟี่ที่เป็นพวกพ้องของพวกเขาเนี่ยมีความสำคัญเพียงพอที่พวกเขานั้นจะมาช่วยเหลือนะฮะมันก็เลยทำให้เกิดอีกหนึ่งประเด็นนะว่าคนยักษ์ดอลลี่และก็โบกี้เนี่ยในศึกการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของรัฐบาลโลกในตอนนั้นพวกเขานั้นก็น่าจะมาช่วยเหลือพวกลูฟี่ในการต่อสู้รัฐบาลโลกด้วยเหมือนกัน และก็อีกหนึ่งประเด็นสำคัญนั่นคือที่เอลบาฟเนี่ยถึงแม้คนยักษ์ดอลลี่และก็โบกี้พวกเขานั้นจะเป็นคนที่พาพวกลูฟี่นั้นไปที่นั่นก็ตามนะฮะแต่มันก็จะมีอีกหนึ่งประเด็นนั่นคือที่นั่นเนี่ยมีเจ้าชายโลกิที่ในตอนนี้นั้นเป็นปริศนาอยู่ซึ่งเรานั้นยังไม่รู้นะว่าเขานั้นเป็นยังไงแล้วก็จะเป็นคนดีหรือว่าคนร้ายกันแน่นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนดีเนี่ยนั่นก็จะหมายความว่าการไปเอลบาฟของพวกลูฟี่อย่างน้อยเหล่าคนยักษ์นั้นก็จะเป็นพวกพ้องของฝ่ายลูฟี่แล้วก็น่าจะไม่ใช่ศัตรูในการต่อสู้อะไรแบบนั้นแต่ว่าถ้าเกิดเจ้าชายโลกิเขานั้นนั้นเป็นคนร้ายหรือว่าเป็นศัตรูขึ้นมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าการไปเอลบัฟในครั้งนี้นะฮะมันมีโอกาสสูงมากที่กลุ่มหมวกฟางเนี่ยอาจจะต้องต่อสู้กับเหล่าคนยักษ์ซึ่งมันน่าจะเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากพอสมควร แต่ว่าการที่ดอลลี่และโกโบกี้เนี่ยพวกเขานั้นรู้จักเทพดวงอาทิตย์มันก็น่าจะเป็นไปได้มากกว่าที่เหล่าคนยักษ์รวมถึงเจ้าชายโลกิเนี่ยก็น่าจะรู้จักเทพดวงอาทิตย์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการไปเอลบัฟของลูฟี่เนี่ยมันก็น่าจะได้รับการต้อนรับจากเหล่าคนยักษ์จนไม่แน่นะว่าเหล่าคนยักษ์เนี่ยอาจจะกลายเป็นเหมือนวาโนะที่เป็นกองทัพที่คอยช่วยเหลือจอยบอยและก็เทพนิกาหลังจากนี้ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูกันต่อไปนะว่าหลังจากนี้เนี่ยการมาของคนยักษ์ดอลลี่และก็โบกี้มันจะมีความยิ่งใหญ่ขนาดไหนและก็ปูไปสู่เรื่องราวอะไรได้บ้างโดยที่เรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นและก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ